บริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งในแคลิฟอร์เนียเผยว่าใกล้จะเป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่หลายคนใฝ่ฝัน นั่นคือรถยนต์บินได้ Alef Aeronautic มอบการสาธิตพิเศษเกี่ยวกับรถยนต์ ความสามารถและข้อจำกัดของรถยนต์คันนี้ให้กับสตีฟ แพทเทอร์สันจาก NBC News ไอเดียและสตาร์ทอัพมีมาแล้วกว่า 30 ปี ฉันนึกถึงบทความใน Business Week ที่มีต้นแบบอยู่ซึ่งอาจสร้างความยุ่งยากในการประกันความรับผิดชอบ เอ็ดเวิร์ด สวีนีย์ไม่ใช่จอร์จ เจ็ตสันแต่เขาเกือบจะเป็นแบบนั้น จอร์จสามารถกระโดดขึ้นรถบับเบิลคาร์ของเขาและบินขึ้นไปบนท้องฟ้าระหว่างทางไปทำงานที่สเปซลีย์สปร็อกเก็ตได้สวีนีย์สามารถกระโดดขึ้นรถของเขาและบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้เช่นกัน แต่การแปลงแอโรคาไอ2ที่นั่งปี 1956 ของเขาให้เป็นยานบินได้นั้นต้องใช้คนสองคนและเวลาครึ่งชั่วโมงในการประกอบลำตัวและปีก สวีนีย์วัย 49 ปีเป็นเจ้าของรถยนต์ไม่กี่คันที่เคยสร้างขึ้นซึ่งสามารถวิ่งได้ตั้งแต่ทางด่วนไปจนถึงทางอากาศ ต้นแบบรถยนต์บินได้จากปี 1990 กำลังจะถูกประมูล อยากมีรถบินเป็นของตัวเองไหม คุณจะยอมซื้อรถต้นแบบที่ไม่เคยบินขึ้นจากพื้นโลกหรือไม่ ถ้าใช่คุณโชคดีแล้ว เพราะการประมูลบาเรตแจ็กสันในรัฐแอริโซนามีรถต้นแบบปี 1990 ที่มีชื่อของคุณอยู่ด้วย รถยนต์คันนี้มีชื่อว่า Sky Commuter และผลิตขึ้นในปี 1990 โดยบริษัทแห่งหนึ่งในรัฐวอชิงตันที่มีชื่อว่า Sky Innovation บริษัท Sky Innovation ก่อตั้งโดยอดีตพนักงานของบริษัท Boeing และประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงปลายทศวรรษ 1980 แต่บริษัทกลับพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการใช้เงินมากกว่าที่จะทำให้รถยนต์บินได้ บริษัท Sky Innovation เปิดร้านสาขานอกเมืองเอเวอเรตต์ รัฐวอชิงตันและมีรายงานว่าได้ทุ่มเงินไปกว่า 6 ล้านดอลลาร์ในการพยายามทำให้รถยนต์บินได้ที่บินขึ้นลงได้ในแนวดิ่ง VTOL เป็นจริงขึ้นมาได้สำนักข่าว Associated Press รายงานว่าวันหนึ่งรถยนต์รุ่นนี้จะแล่นด้วยความเร็ว 85 ไมล์ต่อชั่วโมงในระยะทาง 225 ไมล์ บริษัทอ้างว่าได้ทดสอบเที่ยวบินสำเร็จแล้ว แต่ที่น่าแปลกคือบริษัทไม่สามารถผลิตเอกสารประกอบการบินเหล่านี้ออกมาได้